ไปหิวซะแล้ว EP นี้ครับ เราอยู่กันที่ร้าน Aki Traditional Omakase ครับผม เป็นอาหารญี่ปุ่นที่เราทานได้ทุกมื้อครับ ตั้งอยู่ที่ตึกวนิสา หลังเซ็นทรัลชิดลม มาดูกันครับว่าไปหิวซะแล้ว EP นี้เป็นอย่างไร
1, 2, 1, 2, 3, 4.
คำว่าอากิครับย่อมาจากฤดูใบไม้ร่วงของคนญี่ปุ่นครับหรือจะเป็นฤดูแห่งการกินก็ได้ครับผมเพราะว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่วัตถุดิบต่างๆของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันอร่อยมากๆครับเลย ตั้งชื่อเป็นชื่อร้านว่าอากิ Traditional Omakase ครับซึ่งรอบนี้เนี่ยพี่ชายของผมก็ได้ เรียนเชิญนะครับให้ผมเนี่ยได้ไป test นะครับคอร์สของเขาซึ่งมี 14 คำกับ 18 คำครับซึ่งเป็นร้าน Omakase ที่คุณสามารถ add on คำที่คุณต้องการอยากกินเพิ่มเติมได้นะครับผมก็จะมีราคาเป็นคำๆบอกให้นะครับก็วันนี้ผมก็ได้ไปลองชิมคอร์ส 18 คำครับจะได้รู้ว่า aki Traditional Omakase อาหารญี่ปุ่นที่คุณทานได้ทุกวันทุกมื้อเป็นอย่างไร ไปชมกันครับ
ปกติวากาเมะที่เราทานทั่วไปจากหลายๆที่อะครับ ถ้าเป็นวากาเมะที่มาจากบ้านเราเองเนี่ย texture ของตัววากาเมะครับมันจะไม่มีความกรึบๆที่มันเป็น layer ของมันอยู่ อย่างตัวเนี้ยผมใช้เป็น ของญี่ปุ่นซึ่ง texture มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ามันต่าง แล้วก็ในเรื่องของความหอม ก็มีความต่าง ก็ต้องบอกว่าปลาที่เลือกมาวันนี้ครับ มันเป็นปลาที่ผมชอบด้วย แม่ก็ต้องใช้ skill ในการเลือกประมาณหนึ่งว่า ช่วงเนี้ยนอกจากในฤดูกาลอะ มันมีตัวไหนดีอีก ปลาในฤดูกาลไม่ได้ดีเสมอไปอะ น่าจะผมใช้คำว่าปลาที่เชฟเลือกนี่จะดีเสมอไปอย่างนี้ดีกว่า
วันนี้เรามาทานคอร์สพิเศษกันครับ 12 คอร์สครับ เพราะว่าเรามาทานกับเจ้าของร้านครับทุกคน
ของใครจะกล้า
เต้าหู้งา ดอกแรกนะครับ มากันที่คำนี้ครับ มากุโระเดงโกะมิโซนิครับ เป็นยำทูน่าครับ เอาทูน่ามาบดๆนะครับ แล้วก็ผสมลงไปในซอส อะไรสักอย่างของเชฟโนะครับ ซึ่งเชฟบอกว่ารสชาติมันจะคล้ายๆปลากระป๋องนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันอร่อยหวานๆอร่อยมากๆฮะ นี่คำแรกเราเริ่มด้วย อิซากิครับ
เนื้อไม่มันก็ไม่ได้อีกเงื่อนไขมันเยอะครับก็เลยนานๆทีอาจจะ ได้เสิร์ฟปลาชนิดนี้
หอมเนาะเนื้อเด้ง
หอมเด้ง
อืม
หนุบหนับหนุบหนับอยู่ แต่ว่าถ้าเราไม่บั้งมันก็อาจจะเหนียว
ก่อนในการไม่ใช่ครับ
คล้ายๆกัน เดี๋ยวอาจจะบั้งหน่อย
เนกิจังเนี่ยเจอปัญหา
อากะเมบารุ จุดแข็งของเชฟนุหรือว่าร้านอากิของเราเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยได้ทานรสชาติ original ของปลาล้วนๆครับ ไม่ตกแต่งเยอะเลย ลองนึกภาพครับ ถ้าคุณได้กินหอยโฮตาเตะครับ หรือว่าจะเป็นโอโทโร่ สดๆนะฮะ โอ้โห โดยที่เราเนี่ยไม่ได้ปรุงแต่งเยอะเนี่ย มันจะอร่อยแค่ไหนครับทุกคน
เยอะมาก
จริงคำเดียวอิ่มอยู่นะเนี่ย
ตัวปิดท้าย
และในทุกคำที่เราลองทานครับผม โอ้โห ไม่มีคำไหนที่เรารู้สึกว่า ไม่อร่อยเลยครับ แม้จะเป็นปลาซาบะง่ายๆอย่างเงี้ยครับ เชฟก็ทำออกมาให้อร่อยมากๆจริงๆครับ คือคำพิเศษ
เป็นมาซาโตะก็มะนาวแต่แบบมัธยมเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ดูไงเป็นปลาแบบพี
ผมก็ว่าไม่ปลารูปร่างแปลก
อากาไงนะ
หอย
มันก็ว่าไปงั้นแหละเมื่อกี้หน้าตามนเชื่อมากเลยว่าไงว่ามันได้
ๆเฮ้ย
นี่เพิ่งจะแชร์เมื่อวานเลยนะ
ไม่แต่ถ้าอันนี้ไม่แนะนำเพราะอันนี้มันจะคาวรสชาติมันคาว
ใช่
แต่ถ้าแนะนำอันนั้นโอตาเตะดีกว่า
คำนี้เพิ่งแชร์ไปเมื่อวานนะทุกคน เป็นหอยอาคาไง ใช่ไหม
อากาไง
อาคาไง คำว่าโทโร่ทางซ้ายโอโทโร่ขวา
อันนี้โอโทโร่ครับ แต่วันนี้โทโร่เราก็เป็นส่วนที่ใกล้ๆ ใกล้ๆคางแล้ว
นะ อันนี้เป็น recommend เมนูคิเมไดนะฮะทุกคน ไม่มีอะไรจะดีกว่าปิดท้ายไปกับของหวานผลไม้และไอศครีมครับ
อยากให้มาลองที่อากินะครับ เป็นร้านที่ ตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ ในการเลือกวัตถุดิบ ในการ รังสรรค์เมนูใน ทุกๆอย่างนะครับ ตั้งแต่ appetizer ปลาดิบซาชิมิซูชิจนของหวานนะครับ ก็มาจากรสชาติที่ตัวผมเองก็อยากทำให้มันออกมาแบบถูกใจลูกค้า ถูกใจลูกค้าส่วนมากนะครับผม อยากให้ลูกค้าลองเปิดใจมาลองทานซูชิที่มันเป็นแบบอากิสไตล์ดู เราคงไม่ได้บอกว่ามันเป็นเอโดะมาเอะเพราะว่าเอโดะมาเอะ ในความหมายจริงๆเราคงเข้าไม่ถึงมันนะครับ ใช้คำว่า traditional ดีกว่า ก็คือไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเยอะ เน้นรสชาติวัตถุดิบที่มัน เป็น natural จริงๆ แล้วก็ เราปรุงให้มันหรือมีการปรุงการหมักการบ่มอะไรก็แล้วแต่ให้มัน ลูกค้าได้รับรสชาติวัตถุดิบที่มันดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ผมเชื่อว่าแต่ละร้านอ่ะคงมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ก็ ยังไงลอง มาทานกับอากิดูนะครับ แล้วก็จะน่าจะสัมผัสได้เลยครับว่ามันมีความต่างยังไง ขอบคุณครับ
นี่คือต้นไม้ที่ผมสั่งทำมานะครับวันนี้ โอ้โหต้นนี้ 20,000 กว่าบาท สวยงามมาก โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับกับ อากิ Traditional Omakase ครับที่ตึกวานิสาครับผมก็วันนี้ก็มากับพี่ๆนะครับที่เป็นเจ้าของร้านหุ้นส่วนทุกๆคนนะครับแล้วก็เชฟนุ ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ คอนเซปต์วันนี้นะครับอิ่มอร่อยทุกคำนะครับ12คำก็อิ่มแล้วนะฮะรอบที่แล้วมา19คำนี้ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะครับอาหารญี่ปุ่นที่ทานได้ทุกวัน นะครับก็ เดี๋ยวคงได้เห็นรายละเอียดอะไรกันในคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปหิวซะแล้ว EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเรียกว่าต้องแว้นกลับบ้านนะครับผมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าผมไปหิวซะแล้วที่ไหนอีกก็ต้องฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืม ดูคลิป Extreme ของผมด้วยนะฮะวันนี้ก็ไปก่อนเสียงดีไหมเนี่ยบ๊ายบาย